สำหรับบรรยากาศที่บริเวณหน้าอาคารไอราวัตพัฒนานะครับช่วงเช้าวันนี้ณ นาทีนี้เรียกได้ว่าแกนนำของเกือบทุกพรรคการเมืองเดินทางมาถึงเกือบทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการรวมตัวของคีย์แมนคนสำคัญที่จะเป็นการกำหนดอนาคตของประเทศไทยจากการเลือกตั้งปี 2566 ครับ ให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสดๆกันก่อนนะครับว่าขณะนี้บรรยากาศเป็นอย่างไรกันบ้างบรรยากาศส่วนใหญ่ณนาทีนี้จะเป็นบรรยากาศที่บรรดาเหล่ากองเชียร์นะครับยังคอยลุ้นว่าพรรคการเมืองของตัวเองนั้นจะได้นะครับ เบอร์อะไร นะครับอันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นกองเชียร์ของพรรคเพื่อไทยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดมองไปด้านหลังไกลๆเลยนะครับมองไปด้านหลังไกลๆด้านโน้นเลยนะครับ จะเป็น พรรคไทยภักดีนะครับซึ่งเดินทางมาถึงในปัจจุบันพรรคไทยภักดีก็คือนำโดยคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมนั่นเองนะครับ เนี่ยนะฮะ ดังนั้นอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นนะครับ บรรดาแกนนำนะบรรดาแม่ทัพของพรรคส่วนใหญ่จะเดินทางมาถึงหน้าอาคารไอราวัตพัฒนาเพื่อที่จะเข้าไปนะสมัครสสแบบบัญชีรายชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับทำให้บรรยากาศข้างนอกจะเหลือเพียงแค่กองเชียร์เท่านั้นนะครับ ทีนี้พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปกันหน่อยนะว่ามีใครที่น่าสนใจเดินทางมาที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร 2 กันแล้วบ้างนะครับ เริ่มกันที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์กันก่อนนะครับ นายพิธาเนี่ยหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับ ก็นำทีมมาสมัครสส แบบบัญชีรายชื่อเนี่ยนะนี่นะครับมาด้วยตัวเองเลยมาสมัครเหมือนกับเป็นการมาสมัครงานกับพี่น้องประชาชนคุณพิธาว่าอย่างนั้นนะครับเพื่อที่จะขอเป็นนายกรัฐมนตรีโดยหลังจับเบอร์ไม่ว่าจะได้เบอร์อะไรก็ตามก็จะไปสื่อสารกับพี่น้องประชาชนให้เข้าใจทีนี้หากได้เบอร์ 9 อันนี้ก็จะตรงกับพรรคก้าวไกลไทยก้าวหน้าก็จะง่ายในการสื่อสารแล้วก็เชื่อว่าจะได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยังมีเวลาพอที่จะสร้างการยอมรับจากประชาชนให้เห็นว่าพรรคมีความตั้งใจครับ ต่อมาประชาธิปัตย์นะครับนำทีมโดยคุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์บอกว่าจะได้เบอร์ไหนก็ไม่สำคัญไม่ได้ขึ้นอยู่กับเบอร์แต่ขึ้นอยู่กับผลงานมากกว่าแล้วก็หลังจากนี้จะพาประเทศเดินหน้าด้วยการสร้างคนสร้างงานสร้างชาติตามนโยบายของพรรคแล้วครับขณะที่พรรคเพื่อไทยนำโดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายเศรษฐาทวีสินนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วแสดงความมั่นใจเช่นเดียวกันนะครับว่าไม่ว่าได้เบอร์อะไรพรรคก็พร้อมนโยบายก็พร้อมเชื่อว่าหลังจากการเลือกตั้งจะได้สสบัญชีรายชื่อ50ที่นั่งและมั่นใจในตัวเลข310เสียงที่ตั้งเป้าเอาไว้เพราะเชื่อในวิธีการและกระบวนการรณรงค์น่าจะเข้าถึงพี่น้องประชาชนแล้วก็เป็นไปตามเป้าหมายการแลนสไลด์ ส่วนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่3นั้นขอให้รอก่อนชัดเจนในบ่ายวันพรุ่งนี้แล้วก็จะมายื่นเอกสารกับทางกกต.ในวันพรุ่งนี้โดยจะส่งทั้ง3รายชื่อยืนยันนะครับว่ายังไม่มีการพูดคุยเรื่องของขั้วการเมืองณขณะนี้ครับ
ความพร้อมวันนี้ของพรรคเพื่อไทยในการรับสมัครบัญชีรายชื่อเป็นไงบ้างครับ
วันนี้พร้อมมากนะคะ เราก็มากันเต็มทีมค่ะ แล้วก็เดี๋ยว ก็จะเข้าไปข้างในแล้วก็ดำเนิน process ต่อไปค่ะ ก็เอาเบอร์อะไรก็ได้ที่พี่น้องประชาชนจำได้เนาะอันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เราได้เบอร์อะไรเราจะรีบประกาศ แล้วก็พี่น้องจะได้จำได้ให้เร็วที่สุดนะคะ ว่าพรรคเพื่อไทยเบอร์อะไรค่ะ
บัญชีแคนดิเดตเราจะประชุมกันวันนี้ช่วงบ่ายนะครับ 14 นาฬิกาหลังจากนั้นก็จะเตรียมประกาศในพรุ่งนี้นะครับทั้ง3รายชื่อครับ
ทางด้านนายวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาก็บอกว่าได้เบอร์อะไรไม่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าพรรคได้มาทุกเบอร์แล้วส่วนการจับขั้วทางการเมืองขณะนี้คุณท็อปบอกว่ารอหลังเลือกตั้งไปก่อนนะครับเพราะว่าชาติไทยพัฒนานั้นมีชื่ออยู่ทุกขั้วการเมืองแต่หากได้สสจำนวนมากก็จะเป็นผู้เลือกขั้วเองครับขณะนี้คุณท็อปบอกว่ารอหลังเลือกตั้งไปก่อนนะครับ
ชาติไทยพัฒนาตั้งแต่สมัยพ่อบรรหารมาถึงพี่นามาถึงวันนี้เราได้มาเกือบจะครบทุกเบอร์แล้วนะครับฉะนั้นวันนี้เบอร์อะไรก็ได้ไม่เกี่ยงนะครับแต่ว่าจะเป็นเบอร์ที่ทำให้พี่น้องประชาชนจำได้ง่ายนะครับแล้วก็ทำให้เราได้ไม่ต่ำกว่า 25 ที่นั่งเบอร์อะไรดีทั้งนั้นจะเบอร์เลขตัวเดียว2ตัวคงไม่ถึง3ตัวนะครับวันนี้นะครับแต่ก็คอยลุ้นกันไปครับว่าเลขท้ายจะเป็นตัวเดียวหรือ2ตัวนะครับ
เรียกว่าจากการพูดคุยกับแม่ทัพของแต่ละพรรคการเมืองหัวหน้าของแต่ละพรรคการเมืองไม่หวั่นนะครับว่าจะได้เบอร์อะไรเพราะไม่ว่าจะได้เบอร์อะไรก็มีวิธีสื่อสารของตัวเองให้พี่น้องประชาชนเข้าใจอยู่แล้วครับทีนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่าหลายหลายคนผู้นำหลายๆคนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหลายๆคนเดินทางมาถึงแล้วแต่มี2คนที่สำคัญซึ่งตอนนี้ทีมข่าวยังรออยู่ก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทีมข่าวแจ้งว่าจะมาถึงเวลาประมาณ 7:45 น.ตอนนี้ล่วงเลยมาแล้วก็ยังจับตากันต่อแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับหัวหน้า พรรคพลังประชารัฐหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐรายงานว่า 8 นาฬิกาครับติดตามกันต่อไปนะครับส่วนหลังจากนี้แน่นอนหลัง 8:30 นก็ต้องมาลุ้นกันต่อแล้วครับว่าจะได้เบอร์อะไรสำหรับแต่ละพรรคการเมืองเดี๋ยวกลับไปที่พี่ก้องพี่หนิงในคุยถึงแก่นก่อนครับ